กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดทุกผู้สุคนเด้อโดยมาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็หลังจากที่ว่าเพิ่นเอาไม้เอาหยังมาลงเป็นที่เรียบร้อย ทางสร้างเพิ่นก็กำลังเอาไม้เอาคือเอาคางหรือว่าอิหยังเอา คือขึ้นพี่น้องเอ้ยเอาขึ้นตอนนี้กำลังจับไม้จับหยังขึ้นเดี๋ยวสบุญสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะตอนนี้ก็กำลังสิขึ้นโครงหลังคาแหละพี่น้องเพราะว่าไม้เพิ่นก็มาส่งเป็นที่เรียบร้อยเนาะตอนนี้ผู้กำลังพากันจับไม้ขึ้นตะลุ่มตึ้มติ้มอยู่ จักว่าสิแล้วเลยบ่จักมื้อนี้ก็ได้ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องก่อนอื่นก็ต้องขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่ติดตามรับชมคลิปสบุญตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาก็อื่นก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่ไว้วางใจสบุญให้เป็นสะพานบุญให้ก็ให้ทั้งเพิ่นจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอย่าเจ็บอย่าจนเพิ่นให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะที่ให้สบุญเป็นสะพานบุญให้มื้อนี้ก็สบุญก็มือข้างหนึงก็จับคันจ้องพี่น้องเพราะว่ามันแดดเนาะโดยสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันก่อนอื่นถ้าว่าเฮาเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันตอนนี้เพิ่นกำลังจับไม้จับหยังขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็โอ้โต เอาขึ้นแล้วอันนี้ อ่ะสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดยผู้ทางนั่นก็ได้น้องถ้วยทองโดย โอ้เพิ่นเอาขึ้นได้ตัวหนึ่งแล้ว ลุยเลยบ่ได้พักเลย <laughs> อืม โอ้โอ้ บ่แม่นสิแล้วมื้อนี้บ่
ถึงไม่เยอะ ถึงไหนไม่ได้เยอะ
<laughs> อืมติ
ดูดิ ตาตาตาจะต้นทุกคน
โอ้โอ้โอ้ <laughs> ตกทับหัวน้องถ้วยทองบ่แห้งแล้วบัดน่ะ อ่าน้องล่ะกรอบกอบแกบหย่ำยังมากระดูก
โดยสบายดี
กินกระดูกบ่
กินน้ำแข็ง
<laughs> เลย ได้บ่ สองคน อื
เชิญ
ใส่โต๊ะคานสองผู้พอไปแล้วจัง
เชิญ
ดันกลับ
เชิญตัวนี้
ฮะ
เชิญตัวนี้
เดี๋ยวนอนสนี่ก่อน
ระวังเสียนเด้อ
โอ้ขนาดก็สิเรื่องมาก เอ้ยนั่นหนึ่งเลยเนาะ
หยกเลย
<laughs> จูดจะไป <laughs> จุกอะไรกันมาไป โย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 โอ้เดี๋ยวมันทะลุกเลยเลยชุกเลย
ระวังเลยระวังเลย
<laughs> ตอนกินข้าวคือหกคนไปใส่ละผู้ที่หก
พอด
พักผ่อนสายตาบ่
พักสายตา
โอ้
นอนแกพักสายตา
วะ <laughs> พักสายตา
สายเหลี่ยมนอกก็พอตัวนี้ มันมีเหลี่ยมนอก ในบ่
เหลี่ยมนอกอุ้ย
มันมีเหลี่ยมเลย
เหลี่ยมนอกเหลี่ยมนอก
งัดเล็กเข้ามาแล้วเบิด
ฮะ
ตั้งแค่เล็กเลยสูง
ไหนก็ได้ตัว ไม่ได้ไม่ได้ก่อหรอวะ
อ๋อ
ก่อนคือว่า
ตัดได้ซะเอาเอาลงมือตัดออก
เก้า
ไปคนตีกัน
บ่บ่ตัดได้พับ
ไปแล้วก็ตี
ตีตีตีเล็กเข้าเข้าในเลย
ทำเล็กก็บอกเขาได้ก้อนผมโป้งก้อน โป้งก้อน
เข้าทางนั้นกัน
เอาวางนี่หรอวะเอาวางวางงอวางไหม
พี่ได้
อ๋อบนมันมีบากไหม
มีบากกับพี่บากมันอยู่พี่ทางนั้นก็มีหรอวะบาก
บ่มี
ฮะ
บ่มี
แตกเบิดบ่หัวเสาแตกบ่
ไม่ช่างโลกแท้
โดย
โอ
บ่มีอยู่เฮา
้ หัวเสาบิน
อ่ะอยู่นี่ก็กลางเอา
เราแตกหมดเลย ฮะ
ใส่กลางใส่คุ้งตัวนี้
กลางก็ได้พอได้อยู่ดอกคุ้งเล็กกว่านี้
เอา
ได้อยู่
จับ
วางกลางรถให้ง่ายละ
จับไม่ใหม่
แบบนี้
ใส่กลางเอาเนี่ย เตากันเนาะ
งา
เสาหัวบิน
งางาเล็กเล็กออกมาพี่เด้อ
ฮะ
งาเล็กออกมามาพี่พี่งางาออกมาพี่ถ้ามันนั่น
น่ะ
น่ะ
บินครับ
วิ่งไงมัน
เอา
งาหัวลูกเออ
เอาเอามันมาพี่หน้าเอาบ่เนี่ย
กีฬาคือกันหลักงางาหัวลูก
เอางานเล็กออกมาก่อน
มัน มันบ่งามเวลาเฮานั่นน่ะคอน่ะ มันมันปูน ไม่ลิบอยู่นั้นไม่โพด
อืม
ยังมาแล้ว
อืมเพราะว่าทำนี่เนาะ
พูดบ่งาบ่
บ่ของของเจ้าเจ้าได้แล้วของเจ้า
ของเจ้าจะว่าเอาเหลี่ยมนอกเลยได้บ่บ่พูด
ได้แล้วคุณเจ้าบ่พูดเลย
ของเจ้าเอาเหลี่ยมนอกเลยของเฮาเอาเหลี่ยมไหนเอาตัวไหน
อือหือ อือหือ
ของเจ้ามันมีเหลี่ยมวางใส่เหลี่ยมเลยของเจ้า
นี่อ้าวไม่นี่
ได้บ่
เอ
<laughs> เรานักเลยนะ
อ
นักก็ไป
<laughs> โอ้บ่ปลงก่อนเนาะ โป่งก้อนก็เบาอยู่ดอก
ว่าอยู่อะไร ว่าที่โดนแน่บ่
<laughs> เนาะให้เพิ่นย่อไว้ว่าติ
เรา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 ไม่ได้ย่อไว้เนาะ
เราลืมบ่
ไว้ไว้เลย
เมื่อ
ข้างนั้นหรือข้างนี้คันคันตัดข้างได้ข้างหนึ่งเอาข้างหนึ่งเป็นเพียง
บ่บ่ได้ตัด
เอาห่างข้างเจ้ารถ
บ่อยากตัด
เอามาเม็ด
พอดีเลยเนาะใหม่นี่ก็เป๊ะเลย
ที่บอกเดี๋ยววะ
ไม่พูดกันละ เอาเลย
จริงไหม
เรียมไม้ชีวิตเรียมไม้ชีวิต ปลามันไปตำเรียมมันมาเลยมันหนักเขานะ เจ้าตะปูยังหดต่อ
อ่ะ แล้วแหละว่าฉันๆนี่จะรู้หก
เออ มูชิจะน้องเลยเนาะล็อกยากจัง
ต้องล็อก ต้องล็อก
ของเขาเอาระบบดีแล้วนะมั้งล่ะ
เออ
ดี
มันแน่น
เดือนหกเลย เพราะว่าสุดยอดดีละ
งานได้บ่บาทที่เขานี่ เอามือดัน มือดันอยู่บ่
เอาเรื่องมือดัน
<laughs> แดดลายก็บ่ดีฝนลายก็บ่ดีเนาะไอ้
เดี๋ยวนะพ่อ
เนาะปวดหัวพร้อมเฮาหรือปวดหัวซ้ำอันนี้ อืมเพิ่นกำลังตอกอยู่
ได้บอก
เออเก่งแท้น้องหล่าฮักเล็กก็ได้ <laughs> ฮักเล็กก็ได้เออจ้ะ บ่ธรรมดาเออ
นั่นแหละ
หาก็ใส่ได้สาม
ออกแล้ว
นั่นแหละ
กลางเลย
ไป ไปไม่เจ้าเขาอยู่ขอบนี่แหละ
ไป
ที่เวลาที่อยู่ขอบนี่ว่าจะบริยางไปไกลจะบริยางจับมันเลย
นะก็ได้ ถ้าจำวัดเราไปครับไปใช้ไรใช้กลางเขาเลย
จะขอบจะขอบ
จะขอบมันจะขาง
ไปล้าง
งามเนาะ
ทำไมสามเลย ไปสองตัวได้ พูดไวเนาะ
เออบดบดบดให้แน่จักบาทแล้ว มัวตาแท้นี่ นะ
เฮ้ยโดนได้รอบ
อะไรน้องสวยทอง
โอเคเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งเบิ่งผู้นั้นเนี่ย
มึงครัวคนนั้นเด้อ
ระวังเด้อมัวแต่รอ
ลังทางสว่างหันตกลง <laughs> บ่ย่านเราจับมือเดียวก็ได้แล้ว
เอาแล้วแหละ
แหละ แม่ปลา
เลย
อย่าประมาทเด้อ
บลาเจ้าแม่
อ่า
มามา ไปขึ้นเลย
มีบนวางอยู่
ยกเลยเนาะ เดี๋ยวอยู่ข้างนี้ก่อนอยู่กันอยู่กันอยู่กันอีกคืน
ปงปงก่อน ปงเออ เฮ้ย
ไปตัดไปจับก็ลืมลืมมาอยู่เจ้าแท้ก่อน
นี่
ไปตัดออกเด้อ
ตัดบอกพอตัดอะไรเนาะ
ตัดแท้
แทงก่อนแทงก่อน
ตัดออกหน่อยนึง
พังแล้วบ่
ห่างแล้วดูแล้ว
ลองดู ดูแล้วบ่
เออ ดูแล้วมันค่าเล็กตัวนี้มันไม่ได้จำดอก
ที่ขีดตัดเลย
ได้แล้วสำนึกขีดขีดขีดก็ได้ขีดก็ได้
ขีดลงลงมาใหม่แล้ว
ลงมาใหม่อีก
ตัดตัดอยู่เรื่องอะไร
เอาแหละตัดอยู่ต้นบอก
ตอนเชิงก็ได้เอาอันนั้นขึ้นมา
เอาตัดต้นการย่อ
ไม่ใช่ปิดเนาะ
ตัดเติ้งนะจังมันย่อขึ้นย่อลง
<laughs>
ลงมา
ฮะ
นี่น่ะ
เลิกอีกยับเด้อน้องสวยทอง
โอ้ย โอ้ย
ถอยถอย
เดี๋ยววางเนาะ
ช่วยอ่ะจับอยู่
ให้จะสายไฟยาวเนาะ
เอาตัดบ่
ตัดได้หรือบ่
ตัดบ่ได้ใจตัดบ่เฮ้ย
ตัด
อืม
ตัดก็ดี
เดี๋ยวพี่กัน โอ้เสียงงัวมาแล้วบัดนี้
ของไม่
โอ้มันกินเนี่ยมันว่าใจไหมหญ้า หญ้าเขียวหน่อย งามเนาะ
เลย
รับไปท้อง โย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  กินก็ได้จังเอามือจก ว้า
อ้าว
ว้า อ๋ออย่าให้ตัดมัน
ตัดเบิดกูถอนบัวเนาะเปิด
หัวเลย ว่าดอก อย่าให้โมลาตัดอีกนะ
คนจับมาคงเมียน
เดี๋ยวให้โมลาตัดอีกเดียว
คันว่ายี่ให้ทางนี้ตัดกับตัดอีก
พี่บ่ย่อกายได้บ่ล่ะย่องนอกเลย
ยก ยก อึบ ไว้
เออบ่หลายมันบ่ลง
ตอกก่อนพอได้พอได้ตอกก่อนก็ตอกเลย
ไว้
เอาแล้วเขาตีเจ้า
กูตีทำไมไอ้ดับเล็กจะเว้ย
ไอ้ใหญ่นั่นมันคือเปลี่ยนอันเขาตอบบ่ค่อยถึงใหญ่ ใหญ่มันเป็นเทิงอยู่เขาขึ้นไม่ได้ตัวนี้ ฮะ เอาแต่กูเก๊กเอาเด้อกูเก๊กอยู่ตรงพายน่ะ ขึ้นไปตะปูขึ้นลง บ่ได้
บ่ได้เลยเนาะ
<laughs> ธงไผธงมันเด้อว่าติ
ขึ้นไปแล้วเอา
<laughs> น้องถ้วยทอง
เอาไปช่วยทิ้งไม้เองทางตัว
ขึ้นไปแล้วตะปูตะปูว่าซะ
แค่ฝักสายตา
ใครอยู่หลายคนเนาะขึ้นโคงมันจับซอยกัน
พอพอทำลงบ่ได้ขึ้นมาเลยจ้าน่ะ จะปังมายันไม่โต๊ะ โอเคบ่ต้องเนาะหรอก
บ่ต้องแล้ว ตกแล้ว
แค่ผักสายตา เอาลง เฮ้ยไงกูตาจะได้ไง นี่ก็บอกเลยนะว่ายังไม่ทันชุด
ล็อกแล้ว
ตอนไหนตอบว่าแล้ววะ
ล็อกแล้ว
นี่คือล็อก ล็อกแล้วพอล็อกล็อกกลางมาผมเล็บ
แลบเลยจ้ะ แล้วเอ้ยกี่ถ้วยยืนแล้วก็ปุ้ยค่อยหกดอกเอาดอกหรือว่าสี่ดอก
นี่ดูหกดอกเนาะ
อืมไอ้ที่ยืนค่อยได้ยืนโลด
ยังไงคือบอกบอก
เออโอ้โหน้องล่ะ เออ อืมอืม
สอง
ขึ้นเลยบ่ หยุดก่อน
ตัดยัง
แล้วให้ตัดก่อนจะเอาขึ้นแล้วอ่ะ
ตัดตัดสุนก่อนเนาะ
ตัดสุดมันนี่แน่นอนมันบริอันไหนนะบริสุทธิ์นะ
โอเคพ่อ
เออส่วนนี่บ่เพียงบ่
เพียงสอง
ไม่ทำกันตี้ไม่เนาะ
อืม
น่าจะทำกัน
โอ้เจ้าเจ้าเจ้าผู้สิ
ขายเท่าไรได้กระแรบนี่ เออ
ขายซอง
โธ่ไผได้สิเป็นเจ้ามือมานี่
นะเพิ่นขายซองเบิดได้ใช่เนาะไว้สิเอาอีกอยู่ใช่
ขายซองพอ โอ้
อ้าว
เอาพอตู้
ไปมีหยังแน่นี่
โอ้
ก้อนสองพัน
เจ้าสิเลี้ยงข่อยบ่
อยากเด้ถือว่าเด้
อืมเลี้ยงข่อยนี่เด้อ
เมื่อให้น้องนะ
อืม
กินผู้เดียวได้อ
เอา
โดย
จักจอก
เอาจอก
แบบขนมปังก็มีเด้ออัน
ซองนะเอาอีกบ่
เอาขนมปังเลยค่ะ ใส่ขนมปัง เอากระเริ่มมาเฮาเลยเอาเอาแบบบ่เย็น
เออเอาอีก
โดยทางประตูเพิ่นซื้อให้
เออสองพันไปสองพัน
นายเอ้ยกินว่ากะแลม
อันนึง
น้องเตยทองมาแม่กะแลม
มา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 
มาแม่เบาสีสิใจ ว่าสีสิใจได้มาเอา อ้าว
ติดหนีเลยบ่
ได้ได้
ฮะ บ่อยากวะ
เอาลูกปังให้ด้วยบ่ล่ะ
เปรี้ยว
สองพัน
เอาลูกปัง
คือจางแท้อันนี้ บ่
บ่มีน้ำปลาบ่
เกลือกับบ่มี
เกิดกับบ่มี
มะเขือโห้ยใส่ให้ได้บ่สีจางแล้วอ่ะ
อ้าวของไผนี่ เอายังจะแบบแบบ เห็นอยู่บ่
เบิ่งหากระโบกมัน มีแต่แบบเดียวบ่
แบบเดียวแบบเดียว
โอ้
พอสิเศร้าขายไปเมื่อยแล้ว เบิดกระแลมเนี่ย ยังเหลืออยู่เศร้า ประมาณหกสิบโล เบิด
อ๋อนี่เหลือหกสิบสบุนเลย <laughs> กลัวข่อยอีก
เฮ็ดเองวะ
ซื้อเขา
นี่อันนี้แม่ไปให้น้องหล่าบ่เอาวะล่ะ
มาเอาเด้อ
ขนมปังให้ก่อนเนี่ยบ่ล่ะไอ้กี่ถ้วย ขนมปัง
ถามเพิ่นดูเพิ่นเอาบ่ทุกคนบ่ชุมพ่อพ่อ
พ่อเอาบ่
อ้าวเอาไปให้เพิ่นโลด
ใหญ่ก็ไม่
หืมจักอันนับมา
ดูจักคน
สามอันพอบ่
อ่าเอาสามอัน
มันหกสิบโล
โลเท่าไรจะซื้อ อืม หวานบ่เสือทอง หรือว่าจางจางแล้วว่าเกลือห้อย
เกลือนะโอ้ยเรือไปกำ
นับเบิ่งดูข่อยมือเดียว
สบุน
จักแล้ว นับเบิ่งดู สิบพันบ่ได้บ่
ได้เอามา
<laughs>
ง่ายนะผมเดี๋ยว
พอบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิเหลือกัน ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืมโอ้ลดให้สิบพันว่าซั่นโอ้ขอบใจหลายๆเด้อ เด้ยป้า เพิ่นบ่มักกินบ่หรือว่าเกรงใจบ่น้องสละ โอ้แบบเดียวกันกับข่อยบ่ค่อยมักกินกะแลม
เขาเรียกว่าที่ผมมีกฎมา ตีเอาให้กัน
เด้อ
เราเป็นมันคือคนที่ก็ข่อยบ่ให้เลย
อื
ขับลงเลยว่ะซีตัวนี้ ขับลงเลยว่ะ ไม่ขับก็ได้โอเค
เอาได้มันมันเป็นเสากลางเลย เสาดัง ตีดำดำดังเลย
โอเค เขาขับไปเนาะพี่ไปหาเลยบ่ น่าเยอะ ได้
ไอ้เบิร์ด
คุณแม่ไปเลย
เออย่างไปก่อนโลด
เออ
มันเบี้ยอะไรกันเนาะ
ไม่เฮ็ดห่างที่จังหวัดสบายแยกย่างไปแล้วเนาะ ก็คักเยอะหรอ
แต่คนนั้นเราสิดอกไม้ที่เดิม
เออ
ไปยากกูพูด
เนาะเอ็นซ้ำพุ่นน่ะ
แก๊กลงนึงฮะ
<laughs> แล้วบ่ย่านดอกละว่ะ ออกกำลังกาย <laughs> ย่านคือการให้แล้วว่าติ
แทกตัดหลังรถ
เออต้นแทงห้องต้นมันก่อน ดังดังแล้วแหละ
ฮ
กินอะไรห้องเรียบร้อยแล้ว
คิดอะไรเอาแหละ
ไปดึง
จวดจวดจวด
จอง
เอาเอาตัวเอ็นลงเด้อ เอ็นขึ้น
เฮ้ย
เป๊ะเลยติบ่ได้เกียนเลยบ่ตัวนี้
นะ
เกียนว่าตัวน่ะ
อยู่นอกมาดู เหลี่ยมนอกเราคือเก่าหรอวะ
เออ
ตัดบ่นี่ไม่จะตัดบ่
เออ
คิดว่าบ่ตัดติคือเป๊ะแท้บ่
บ่ไม่ตัวกลางมันยันหน่อยนี่
ยันแล้ว
ประมาณสิบสองเซน
รุดรุดบ่
เอาไปใช้ตัวอื่นได้บ่เอาตัวอื่นขึ้นมา
โอ้มัดตัวมัดตัวนั้นได้ตัวนั้น
มาตามเอาเอาไม่
มันน้อยบ่หรือไว้เด้
จับกันแล้วบ่ได้
เร็วนะ เกิดการนั้น
แบบกงมา
ถึงถึงถึงน้อย
มันไม่ครับ
ถึงหัวเสา มาจะมาอีกเอา
เบิ่งเลาะเบิ่งมุมนั่นก่อน ครึ้มฝนมาอีกเด้อ บัดนี้แหละเครื่องสิเปียกนั่งล่ะ ครึ้มฝนมาอีกล่ะ อืมเบิ่ง
คือพวัตบกเอา
<laughs>
อันต้อง ต้องทางนี้ได้ได้บ่ ต้องต้องนี้ก่อน
จังว่าตัวนี้มัน
บ่บ่เห็นเห็นแล้ว เห็นเห็นแล้วมันมันผมต้องต้องไปก่อน
ตอกนี้ได้ตอกนี้เราจะดันมาพี่
พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สบุญสิจบไว้สักนี้สก่อนเนาะ พอกันในคลิปหน้าเด้อตอนนี้ก็หากระจับ เพิ่นเอิ้น อิหยังวุอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเอาอิหยังขึ้น ทางอ้ายเพิ่น
เอาทางนี้ลง
บ่บ่บ่ตัวนี้หั่นจังหวะก่อนนี่
ก็โอเคนะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ฮะสิขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะโดยก็ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของเฮาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วพ้อกันในคลิปต่อไปขอกล่าวคำว่าสบายดี